สวัสดีครับ ผมอาร์มจาก 99 เจเอสเค สำหรับคลิปนี้อาร์มจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องตัดแต่งทรงพุ่มของแบรนด์ Kasei รุ่น 600S สำหรับลูกค้าจะต้องการไปตัดแต่งทรงพุ่มที่ต้องใช้ระยะเวลานานๆในการตัดแต่งเพราะอย่างบางคนอาจจะมีพื้นที่สวนหรือพื้นที่ไร่ในการตัดค่อนข้างเยอะการใช้งานตัวตัดแต่งทรงพุ่มเครื่องแบตเตอรี่เนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะการทำงานนะครับแต่ถ้าของ Kasei มันจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการทำงานในเรื่องของการดูแลรักษามันก็ค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่จุกจิกของ Kasei รุ่น 600S ความยาวของใบตัดมันจะอยู่ที่ 24 นิ้ว เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะชุดสตาร์ทเป็นแบบดึงเบานะครับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้ก็จุดเด่นอีกหนึ่งอย่าง Kasei ที่ผมชอบมันอย่างหนึ่ง ตัวธรรมดามันจะใช้ลูกยางในการรับแรงสั่นสะเทือน หรือบางทีก็อาจจะตรงเลย เวลาเราใช้งานมันอาจจะมีการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ทำให้เราเกิดอาการเมื่อยล้าจากการใช้งาน แต่อย่างของ Kasei เขาจะใช้เป็นตัวสปริงในการลดแรงสั่นสะเทือนมาให้ถึง 4 ตัว ด้านหลังตรงนี้ 2 ตัว แล้วก็มีตรงด้านหน้าให้อีก 2 ตัว อย่างตัวชุดท่อไอเสีย ปกติทั่วๆไปมันจะออกด้านข้าง ด้านข้างถึงเวลาเราตัดก็จริง มันก็อาจจะมีโอกาสที่ท่อไอเสียมันดีดเข้าหน้าเข้าตาเราได้ แต่อย่างของ Kasei จุดเด่นของมันคือท่อไอเสียเขาจะมาต่อยาวมาออกด้านหน้า ซึ่งโอกาสที่มันจะเข้าหาตัวเราจะค่อนข้างน้อยกว่ารุ่นทั่วไปตามท้องตลาด อย่างตัวด้ามจับตรงนี้นะครับ มันสามารถปรับซ้ายปรับขวาได้ สามารถที่จะปรับให้มันเข้ากับสรีระการตัดการใช้งานของเรา ผมมองว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่ของ Kasei ที่เขาให้มา มันใช้งานได้จริงสำหรับการปรับองศาของคันเร่ง คือบางทีเราตัดแนวนี้ แต่ถ้ามันปรับไม่ได้เราจะต้องเร่งแนวนี้ แต่ถ้าเราปรับมาอย่างนี้ มันก็จะสะดวกในการเร่งมากกว่า หรือว่าเราจะหันมาตัดทางนี้ เราก็บิดตัวคันเร่งเนี่ยมาตัดแนวนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้สะดวกและรวดเร็วของ Kasei ตัว 600 BS อุปกรณ์ที่เขาให้มาจะมีพวกชุดถุงเครื่องมือเป็นเครื่องมือในการ service มีกระบอกตวงน้ำมันมาให้ มีคู่มือแนะนำคู่มือแนะนำมันจะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษที่การใช้งานลูกค้าซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงมา 1 ลิตร การผสมน้ำมัน 2T นะครับไม่ได้ยากเลย กระบอกตวงเขามีกระบอกตวงมาให้เราสามารถใช้กระบอกตวงในการตวงน้ำมันได้ หรือถ้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจในการใช้กระบอกตวงก็ง่ายๆเลย น้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร ถ้าเป็นน้ำมัน 2T ในเกรดทั่วๆไปตามท้องตลาด อย่างเช่นปตทเชลเอลอัตราการผสมจะอยู่ที่น้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร เราจะผสมน้ำมัน 2T อยู่ที่ 40 ซีซีแต่ถ้าเป็นน้ำมัน 2T ที่มันเป็นเกรดเฉพาะที่เขาใช้กับเครื่องยนต์ การทางการเกษตรอย่างนี้โดยเฉพาะเลย ถ้าเป็นเกรดดีๆ มันจะเป็นอัตรา 50 ต่อ 1 อัตรา 50 ต่อ 1 ก็หมายถึงน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร เราจะผสมน้ำมัน 2T อยู่ที่ 20 ซีซีเท่านั้นน้ำมัน 2T ที่มันเป็นเกรดดีๆมันจะลดในเรื่องของควันเขม่าไอเสีย ลดลงกว่าเกรดทั่วไปตามท้องตลาดค่อนข้างเยอะมาก อันดับแรกหลังจากที่เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็กดปั๊มน้ำมันสักประมาณ 10 ทีให้น้ำมันมาเต็มตัวถ้วยแก้ว พอเต็มเสร็จแล้วเราก็ดันโช้คขึ้นมาด้านบน พอดันโช้คขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้ว เราก็มากดสวิตช์ตำแหน่ง on เสร็จแล้วเราก็มาดึงสตาร์ทเสร็จพอมันเครื่องมันทำท่าจะติดเสร็จเราให้เอาโช้คลง เราก็ดึงอีกทีสามารถที่จะใช้งานได้แล้วทีนี้เราก็ลองมาเลือกใช้งานว่าเราจะตัดท่าไหนที่เราถนัดสามารถเลือกตัดได้เลยทั้งสองฝั่งใบมีดของเขาสามารถตัดได้ทั้งสองฝั่ง หลังจากที่เราเลิกใช้งานแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับลูกค้าทุกๆท่านควรจะทำให้เป็นนิสัยเลยคือถ่ายน้ำมันออกจากถังน้ำมันให้หมด พอถ่ายน้ำมันออกจากถังให้หมดเราปั๊มน้ำมันไล่น้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์ให้เสร็จ หลังจากที่เรากดน้ำมันออกเสร็จแล้วทำความสะอาดของตัวชุดใบมีดตัดแต่งทรงพุ่ม ชุดใบมีดตัดแต่งทรงพุ่ม ผมแนะนำให้หาแปรงหาลมมาเป่าทำความสะอาด แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาด อย่าให้มีพวกคราบหรือว่าขี้ไม้ให้ลูกค้าหาพวกน้ำมันจักรมาฉีดทำความสะอาดหยอดทำความสะอาดพวกชุดใบมีดให้เรียบร้อย หรือบางท่านน้ำมันจักรหายากอาจจะใช้เป็นพวกตระกูลโซนิกหรือตระกูล W40 ในการหล่อลื่นไม่ให้ชุดใบมีดมันเกิดคราบสนิม เพราะมันจะช่วยการลดอาการที่ทำให้ใบตัดแต่งทรงพุ่มของเราทื่อได้สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจเครื่องตัดแต่งทรงพุ่มของ Kasei รุ่น 600S ตัวนี้ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทาง 99JSK ของเราได้เลย เรามีพร้อมจำหน่ายพร้อมจัดส่งให้กับทุกท่าน หรือว่าสามารถที่จะเข้ามาดูสินค้าหรือที่หน้าช็อป 99JSK ของเราได้เลย search Google Map ว่าบริษัท 99JSK จำกัด บางท่านอาจจะไม่สะดวกมาที่หน้าร้านของเรานะครับ เราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทาง สามารถแกะกล่องสินค้าเช็คสินค้าก่อนที่จะรับสินค้าก่อนได้ โปรโมชั่นของทางร้านผมให้ 20 ตัวแรกเท่านั้นนะครับ ผมจะแถมเป็นน้ำมัน 2T ของสตีลให้ไปเลย 1 ขวด ให้ลูกค้าเอาไปลองใช้น้ำมัน 2T ที่มันมีเกรดคุณภาพดีๆ ฝากสินค้าดีๆ ไว้สักอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ